สวัสดีค่ะ ตอนนี้ FenderFoto นะคะ มาอยู่ในงานเปิดตัว Zhiyun นะคะ ซึ่งวันนี้เขาบอกว่าเขาจะเปิดตัว สาม product ใหม่นะคะ เป็นอะไรเราต้องไปดูกันค่ะ
อันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่
ฟีเจอร์ใหม่ครับ คือมีทุกแกนครับ มีแกนคิ้วแกน low แล้วก็แกน pan ด้วย
อ๋อจะติดอยู่ที่ทุกแกนเลย
จะติดทุกแกน
อ่า
แล้วก็ตัวนี้เขาปัจจุบันเนี่ยเราถ่ายภาพหรือวิดีโอแนวตั้งมากขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาสามารถที่จะ
อ่า
balance แนวตั้งได้ด้วย เนี่ยครับ ตัวนี้ก็คือจะ built-in ไฟมาเหมือนเดิมนะครับผมก็ความสว่าง สิบ วัตต์เลยก็คือ
เหมือนตัวไฟจะใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นครับ ใหญ่ขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยเนี่ยครับ ตัว sling sling grip นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะผลักมาด้านหน้าได้ แล้วก็ถือด้านข้างได้ครับ แล้วก็ตรงนี้ตัวรองแขนเขาสามารถที่จะปรับองศาได้ โดยการที่หมุนวงล้อด้านล่าง ก็คือจะยกขึ้น
ค่ะ
ลงตาม แล้วก็ยังรองรับตัว follow focus ที่เรามีอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เป็นตัว wireless focus ที่มีอยู่แล้วก็ยังรองรับระบบเดิม ได้หมดเลย
อืมนี่ดีไซน์น่ารักมากสีสันน่ารักตัวนี้มีกี่สีคะ
ตัวนี้จะมีสองสีครับจะมีสีขาวแล้วก็สีดำ FiverayV หกสิบเนี่ยออกแบบมาให้แบบเล็กลงจากเวฟร้อย
อ่า
เล็กลงใช่เทคโนโลยีที่
เล็กลงมาก
Zhiyun เนี่ยเขาเอามาใช้ก็คือเป็นแบบ Dynavoid System ถ้าเกิดว่าพูดคร่าวๆอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบการระบบไหลเวียนความร้อน
อืม อือหือ
แบบรูปแบบเทอร์โบเลยของลมตัวด้านหลังไม่ว่าแบบเปิดไฟร้อนแค่ไหนเนี่ยยังไงก็เย็น
ค่ะ
อ่าและอย่างในห้องนี้ station ที่สามนะคะก็มีตัว Fiveray หกสิบ วัตต์นะคะหกดวง แล้วก็มี Molus สองร้อยสอง ดวงนะคะ ซึ่ง Fiveray เนี่ยไฟที่สามารถถือได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้แบตนะคะเขามีแบตในตัว แต่ว่าตัว สองร้อย นะคะต้องใช้ไฟบ้านเนาะ แล้วก็ สองร้อย สามารถ boost ไฟได้ถึง สามร้อย วัตต์นะคะ Fiveray หกสิบ วัตต์เนี่ยสามารถ boost ได้ถึง หนึ่งร้อย วัตต์นะคะ จะบอกว่าไอ้ boost เนี่ยสำคัญตอนไหนก็ตอนที่บางทีเราต้องการกำลังไฟแรงๆนะคะ เราก็สามารถ boost ได้ แต่ก็ boost ได้ประมาณ หนึ่ง นาทีนะคะ เออ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกว่ามันไฟตรงนี้สามารถระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ไฟนะคะทั้งสองตัวเนี่ยสามารถปรับ temp ได้ก็คือปรับโทนอุ่นกับโทนเย็นนะคะทำได้สองอย่าง อันนี้นะคะ ตัว Zhiyun นะคะ หกสิบ วัตต์ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า นี่เปิดแล้วนะคะ ไฟเขาก็ประมาณนี้ หกสิบ วัตต์ อยากจะส่องหน้าตัวเองให้ดูแต่ก็อ่ะ ไม่ดีกว่านะคะ อ่ะผนังอ่ะผนังให้ดู แล้วก็ไฟเหลืองอ่ะ เหลืองก็ประมาณนี้ แล้วก็หมุนตรงนี้เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน temp ตรงนี้ แล้วก็ dim dim เขาจะกดรอบนึงเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รอบนึง dim มา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ dim มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ dim มาร้อย หรือว่าเราจะหมุนตรงนี้ก็ได้นะคะ เราสามารถ dim dim ไฟในการหมุนได้ หรือว่าจะกดทีละครั้งได้อะ นี่ก็คือตัว ตัว Fiveray หกสิบ วัตต์นะคะ ตัวนี้นะคะ Zhiyun Molus สองร้อยนะคะก็เนี่ยอันเนี้ยข้างหลังก็คือเป็นตัวระบายอากาศนะคะ ตัวระบายอากาศเขามันมีทั้งตรงไฟกับตัวแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ตอนนี้ก็คือมันเบา มันเล็กแต่ว่ายังต้องต่อไฟบ้านอยู่เนาะ ยังไม่มีแบตนะคะ หรือว่าไม่แน่ใจว่าใครเนี่ยสามารถแบบไปทำวิธีการต่อแบตได้นะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยไฟตัวนี้เราเปิดอยู่เนาะ เนี่ยเปิดอยู่ นี่คือกำลังไฟ สองร้อย วัตต์สว่างอยู่นะ แล้วก็สามารถ boost ได้เป็น สามร้อย วัตต์ แต่ว่าตอนนี้เราเอามือลองอังดูไม่ร้อนเลยเนาะ เออไม่ร้อนเลยจริงๆ เอาหน้าไปแนบ เอ้ยมีไฟ
อันนี้ถือว่าเป็นไฟ เอ่อของ Zhiyun ตัวแรกที่ทำเมาส์เป็น Bowen mount เลย
อ๋อแล้วก่อนหน้านี้คือไม่ได้เป็นโบยเมาส์
ก่อนหน้านี้จะเป็น
ใช่เมาส์ใช่เมาส์ขนาดเล็กแล้วก็
อ๋อก็ก็ยังต้องใช้ตัวไม้
อะแดปเตอร์ใช่
อ่าอันนี้ก็มีโหมด boost เหมือนกัน คือ
ค่ะเอาโหมด boost มีเหมือนกัน
ใช่
จากสองร้อยวัตต์เป็นสามร้อย
ใช่
อันนี้นะคะในแอปเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อได้แล้วตรงนี้ถ้าเขียนคำว่า Max กับแปลว่าไอ้ไฟของตัว Molus สองร้อยเนี่ยเขาสามารถ boost กำลังไฟให้ได้จาก สองร้อย เป็น สามร้อย นะคะ ถ้าเรากดตัวนี้มันก็จะ boost กำลังไฟมา แล้วก็ตัวนี้คือสามารถบ่งบอกว่าถ้าเรากดไปเราจะรู้ว่าตรงเนี้ยไฟทั้งหมดเนี่ย มันเป็นดวงไหนอ่ะถ้าสมมติเรากดตัวนี้ไปปุ๊บเนี่ยที่กันกระพริบก็คือไฟดวงนี้นะคะ ที่เรากำลังกดก็คือตัวเนี้ยคือไฟดวงนี้ อ่ะแล้วเราลองจะกดโหมด Max ให้ดูนะคะ ซึ่งโหมด Max นะถ้าทุกคนดูอ่ะลองกว้างๆให้ดูหน่อยค่ะโหมด Max อ่ะกว้างๆให้ดูหน่อยค่ะพอเรากดไปจะได้รู้ว่าแรงขนาดไหนนะไฟดวงนี้นะคะ กด Max อะนะนี่แรงขนาดนี้เลย อันนี้ก็คือการ boost กำลังไฟจาก สองร้อย เป็น สามร้อย วัตต์นะคะ แล้วมันแรงมากแสบตาน้องอะสงสารนะเราก็เลยเข้าไปคลิกนะคะ คลิกในหน้านี้ก็สามารถลดกำลังไฟได้นะคะ ซึ่งถ้าอยากให้ดูก็คือมันเร็วมาก ไฟดวงนี้นะ Molus สามร้อยสามารถเปลี่ยนอุณหภูมิสีนะคะ จากแสงเหลืองแล้วก็มาเป็นแสงขาวได้นะคะเปลี่ยนได้สองสีนะคะ อ่ะเปลี่ยน temp นะคะ อันนี้เป็นเหลืองเห็นปะหนึ่งสองสามเป็นเหลืองแล้วเป็นขาว คือมันเปลี่ยนเร็วเหมือนกันนะพูดตรงๆอ่ะแค่แบบว่าสไลด์ก็เปลี่ยนแล้ว เราก็สามารถเพิ่มหรือลดกำลังไฟตรงนี้ได้ ก็วันนี้นะคะ FenderFoto ก็พามาดูงานเปิดตัวของตัว Zhiyun นะคะ ทั้ง สาม อย่างก็คือเครนนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ทั้งตัว หกสิบ แล้วก็ตัว สองร้อย นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ในการดูคลิปนี้เนาะว่าในอนาคตแทนที่จะซื้อไฟหรืออะไรก็ลอง consider นะคะ แล้วแล้วก็ที่ Zhiyun เขาจะดังมากๆคือตัวเครนนะคะ ถ้ายังไงก็สามารถแบบดูในเว็บไซต์ของ Zhiyunthailand หรือว่าสั่งซื้อได้ที่ Digital STM นะคะ หรือไปสั่งซื้อได้ที่ Zoo Camera นะคะ วันนี้ FenderFoto ไปก่อนนะ บ๊ายบาย